วตกรรมแบตเตอรี่อยู่ที่ แปดร้อย โวลต์นะ ลองค่ะสำหรับตัว HYPTEC HT มีเรดาร์อยู่ตรงนี้นะคะ ใช้งานควบตรงเนี้ยมันเป็นฝาครอบเข้าไปก็คือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AION Bangkok Gangster Channel นะคะ วันนี้อยู่กับตาที่ปรึกษาการขายสาขาซีคอนสแควร์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่พัฒนาการซอย ห้าสิบสอง เราจะพามาดูกับตัว HYPTEC HT นะคะ ตัวนี้เป็นตัว หกสองศูนย์ PREMIUM ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวพามาดูภายนอกเขามีหน้าตากันยังไงบ้างนะคะ และมีออปชันเล็กๆ น้อยๆ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เจ้า HYPTEC HT นะคะ ตัวนี้รุ่น หกสองศูนย์ PREMIUM ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ขนาดแบตเตอรี่ของเจ้า HYPTEC เขาอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสาม กิโลวัตต์ นวัตกรรมแบตเตอรี่อยู่ที่ แปดร้อย โวลต์นะ รองรับ supercharge อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ ก็คือ สิบห้า นาทีอะวิ่งได้ไกลเกือบ สี่ร้อย กิโลเลยนะคะ ส่วน เอ ซี เราอยู่ที่ เจ็ด กิโลวัตต์นั่นเองนะคะ ขนาดมอเตอร์ของเราอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สามร้อยสี่สิบ แรงม้า สี่ร้อยสามสิบ แรงบิดนิวตันเมตรนั่นเองนะคะ ซึ่งให้พละกำลังในการขับเคลื่อนและออกตัวจากศูนย์ถึงร้อยอยู่เพียง ห้าจุดแปด วินาทีนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูภายนอกหน้าตาของเจ้า HYPTEC HT เขามีหน้าตาหล่อเหลากันยังไงกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสีเทาดำเนื้อะภายในเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวกุญแจรถอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวลองเปิดปลดล็อกดู เวลาเราปลดล็อกนะคะ ไฟหน้าของเราก็จะวิ่งแบบนี้นะคะ เป็นไฟแบบคริสตัลนั่นเองนะคะ จะวิ่งให้รู้ว่าเฮ้ยเราเปิดรถเปิดล็อกรถแล้วนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟที่เป็นไฟ แอล อี ดี เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ มาคู่กับ High Beam นั่นเองนะคะ และส่วนไฟเลี้ยวอยู่ตรงไหน ไฟเลี้ยวเราอยู่ที่เป็นขีดเส้นๆตรงนี้นะคะ ซ้ายขวา เหมือนคล้ายๆกับครีบฉลาม ครีบปลานั่นเองนั่นเองนะคะ โลโก้ของเราจะมีความแตกต่างกับเจ้าตัว Y Plus และตัว AION V นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นโลโก้ของ HYPTEC นั่นเอง เป็นสามเหลี่ยมสองอันซ้อนกันแบบนี้นะคะ ระบบช่วยเหลือการขับขี่มีอะไรกันบ้าง สี่ จุดนะคะ เซ็นเซอร์มีให้ทั้งหมด สี่ จุดด้านหน้าและด้านหลังมีเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดเช่นเดียวกัน เรามีเรดาร์ไหม ตัวนี้มีเรดาร์แน่นอนนะคะสำหรับตัว HYPTEC HT มีเรดาร์อยู่ตรงนี้นะคะ ใช้งานควบคู่กับกล้อง เอ ดี เอ เอส นะคะ ก็เป็นเลเวลสองเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ขับตามคันหน้า เบรกอัตโนมัตินะคะ เว้นระยะห่างจากคันหน้ารวมถึงให้รถอยู่ในช่องทางเราทำได้หมดเลยนั่นเองนะคะ ถามว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้จริงๆนะ ถ้าสมมติเปิดล็อกรถหรือว่าสตาร์ทรถปุ๊บอะตรงเนี้ยช่องลมเขาจะเปิดให้อัตโนมัติ หรือว่าเวลาเราระบายความร้อนรถจอดอยู่ที่ตากแดดนานๆ หรือว่าชาร์จแบตอยู่เขาก็จะเปิดปิดให้อัตโนมัติเพื่อระบายความร้อนของแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้นะคะ ด้านหน้า ด้านข้าง และก็ด้านหลังนั่นเองนะคะ ตัวล้อของเราเป็นล้อแบบนี้ หลาย ๆ ท่านชอบสงสัยว่าเป็นล้อแบบกระทะหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ตัวนี้ไม่ใช่ล้อกระทะ เขาเป็นแม็กนะคะ แม็กมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ก้าน ครอบด้วย ตรงเนี้ยมันเป็นฝาครอบเข้าไป ก็คือมีการยึดน็อต ก็คือให้ความแข็งแรงนะคะ และความสวยงาม ตัวนี้ก็รวมถึงว่าเป็น aerodynamic นั่นเองนะคะ ยางของเราให้เป็นยางโยโกฮาม่ารุ่น Blue Earth นะคะ ซีรีส์ยางที่ สอง สี่ ห้าทับห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ หรือ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ก็คือให้ความนุ่มนวลและความเงียบมากๆสำหรับเจ้ายาง Blue Earth นั่นเองนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เวลาเราปลดล็อกแล้วอ่ะกระจกเขาก็ยังไม่เปิดให้จนกว่าเราจะเปิดประตูฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างเขาถึงจะเปิดให้แบบนี้นะ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้มาควบคู่กับตัว blind spot มีให้แล้วนะคะ blind spot เราอยู่ตรงนี้ก็คือเตือนจุดอับสายตาเวลาเราจะออกนอกเลนนะคะ จะมีการแจ้งเตือนมาให้ ส่วนตัวประตูมือจับก็เป็นมือจับแบบซ่อนนะคะ ซึ่งเวลาปลดล็อกเขาก็จะยื่นออกมาแบบนี้เป็นปกตินะคะ หรือเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า AION ยี่ห้อ AION ของเรานั่นเองนะคะ เวลาล็อกรถ เขาก็จะแนบเก็บไปกับตัวรถเนาะ สำหรับลวดลายของตัว HYPTEC นะคะ ก็จะมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ก็คือความ Luxury เป็น High End สำหรับตัวแบรนด์ของเรานะคะ ตัว HYPTEC HT ตัวนี้ก็จะเป็นสีที่ตัดด้านล่างจะตัดกับสีดำแบบนี้เกือบทั้งคันเลยนะคะ เป็นชายด้านล่างแบบนี้เนาะ ส่วนด้านหลังมีหน้าตายังไงกันบ้าง ด้านหลังของเรานะคะ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟคริสตัลนะคะ ฝั่งละสามดวงซ้ายและขวานะคะ เวลาล็อกรถไฟท้าย แอล อี ดี เขาก็จะวิ่งนะ วิ่งดับค่อยๆดับทีละเส้นเห็นไหมทีละก้อนและทีละเส้นแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือเอกลักษณ์ของตัว HYPTEC HT มีความหรูหราและความ luxury มากๆนั่นเองนะคะ ด้านหลังถามว่าประตูฝาท้ายเป็นประตูฝาท้ายไฟฟ้าไหมเป็นฝาท้ายไฟฟ้า กดคลิกสองทีแล้วก็กดค้างนิดนึงก็คือจะเปิดฝาท้ายให้อัตโนมัตินะคะสำหรับตัวฝาท้ายไฟฟ้าใช้งานง่ายมากเลยนะ เวลาปิดก็ปิดตรงนี้ เรียบร้อย อย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้ด้านท้ายก็มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ กล้องด้านหลังก็มีมาให้นะคะ อยู่ตรงข้างล่างโลโก้นั่นเองนะคะสำหรับตัว HYPTEC HT เรามาดูช่องชาร์จกันดีกว่า ช่องชาร์จของเราอยู่ด้านหลังฝั่งซ้ายนะคะ ของตัว HYPTEC ตัวนี้นะคะ เป็นแบบออโต้ เวลาเปิดจิ้มเปิดตรงนี้ ทีเดียวเปิดปิดให้อัตโนมัตินะคะ เสียบชาร์จปุ๊บสีสถานะต่างๆ ตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เวลาเสียบชาร์จเขาจะขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ ถ้าเวลาถอดเขาก็จะขึ้นเป็นสีขาวแบบนี้ก็จะมีให้เห็นว่าเออชาร์จแบตอยู่หรือเปล่าแบตเต็มหรือยังประมาณนี้นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างกับรีวิวเจ้า HYPTEC HT ภายนอกเขาก็มีความโดดเด่นและความสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับตัว HYPTEC HT หกสองศูนย์ PREMIUM ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาเจ้าได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สาม เก้า หก สอง หก วันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe Channel AION Bangkok Gangster ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย